สวัสดีครับ ผมอาร์มจาก Felix Automotive นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูอีกหนึ่งอาการของ BM นะครับ อาจจะเป็นได้ในหลาย ๆ รุ่นที่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ อาการวันนี้จะพามาดูคืออาการเบรกมือไฟฟ้าเสียนะครับผมก็คือจะมีโค้ดขึ้นที่หน้าจอว่า parking brake failure นะครับ ก็คือเบรกมือไฟฟ้ามีปัญหา ทีนี้เนี่ย ในการที่เบรกมือไฟฟ้ามีปัญหานะครับ บางคันอาจจะมีปัญหาตอนที่เบรกมือ เรายังไม่ได้ เปิดการใช้งานเบรกมือ อันนั้นก็โอเคเราสามารถขับได้นะครับ แต่ว่าบางคัน มีปัญหาคือเราดึงเบรกมือไว้ แล้วก็พอมันมีปัญหาปุ๊บเนี่ยมันไม่คลายกลายเป็นว่ารถเราขับไม่ได้เนาะพอรถเราขยับไม่ได้เนี่ยทางเดียวเลยคือต้องขึ้นรถสไลด์ที่จะมีล้ออีกหนึ่งชุดมาลองรถเรานะครับ แล้วก็สไลด์มานะครับ ส่วนคันนี้ที่พามาให้ดูนะครับ จะเป็น BMW f10 นะครับผมก็รุ่นนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าทุกคันนะครับ ก็ คันนี้ยังโชคดีว่าขึ้นโค้ดเบรกมือแต่ว่า รถยังไม่ได้ขึ้นเบรกมือไว้ ก็คือสามารถขับมาที่อู่ได้ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเราเช็คยังไงนะครับว่ามันเป็นที่ล้อข้างไหน นะครับ นี่คือคันนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นที่ล้อข้างไหน นะครับ เพราะว่ามันจะมีสองฝั่งก็คือ ฝั่งล้อหลังซ้ายแล้วก็ล้อหลังขวานะครับ เบื้องต้นก็ เดี๋ยวผมจะเสียบเครื่องวิเคราะห์นะครับ เพื่อที่จะพามาดูว่า มัน เป็นที่ล้อไหน อันนี้คือเราทำการอ่านโค้ดเรียบร้อยนะครับ ที่ขึ้นนะครับจะขึ้นนี่นะฮะกล่องนี้เดี๋ยวผมปรับแสงให้ดูก่อน นะครับ ก็คือกล่อง EPB นะครับ ก็คือ Electronic Parking Brake นะครับ ตัวนี้จะขึ้นเรื่อง ฝั่งซ้ายนะครับ left actuator short circuit to ground แปลว่ามีการลัดวงจรลงกราวนะครับ เพราะฉะนั้นเลยเราต้องตรวจเช็คตัวนี้ว่า สายไฟทุกอย่างปกติไหมปลั๊กปกติไหม ถ้าทุกอย่างปกตินะครับ จะทำการลองเปลี่ยนตัวมอเตอร์เบรกมือดูนะครับสำหรับฝั่งซ้าย นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับผม อันนี้ก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเบรกมือนะครับของ BMW F10 นะครับผมวันนี้ก็อาจจะขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่า ทำรถไม่ทันแล้วฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรต่อนะครับพิมพ์แจ้งมาได้เลยนะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ